ในที่สุดสิ่งที่ทั่วโลกจับตามองก็เกิดขึ้นจริง ประเทศไทยได้เปิดตัว Nasr-2000 ขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ล่าสุดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกด้วยระยะยิงที่ไกลถึง 2,000 กิโลเมตร และความสามารถทางเทคโนโลยีระดับโลกทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของยุทธศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาคในทันที ผลงานไทยล้วนพัฒนาโดยนักวิจัยไทยเพื่อการป้องกันประเทศ Nasr-2000 ไม่ใช่อาวุธนำเข้าจากต่างชาติ แต่คือผลงานการพัฒนาโดยนักวิจัยไทยภายใต้การสนับสนุนของกองทัพไทยและหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ทางการทหารของชาติ โดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในการป้องกันประเทศและยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้สามารถปกป้องอธิปไตยได้อย่างมั่นคงและเทียบเท่ามหาอำนาจในภูมิภาค ความแม่นยำสูงด้วยระบบนำวิถี AI และเรดาร์ขั้นสูง หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Nasr-2000 แตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปคือการติดตั้งระบบ AI นำวิถีอัตโนมัติรวมกับเรดาร์ระยะไกลแบบเชิงรุกซึ่งช่วยให้ตัวขีปนาวุธสามารถปรับทิศทางและแก้ไขเป้าหมายกลางอากาศได้อย่างแม่นยำลดโอกาสในการพลาดเป้าแทบเป็นศูนย์ ระบบควบคุมของ Nasr-2000 ยังสามารถประมวลผลข้อมูลจากดาวเทียมแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถหลบหลีกการสกัดกั้นจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูและเปลี่ยนทิศทางได้แบบอิสระตามความจำเป็นของสถานการณ์ ติดตั้งได้หลายแพลตฟอร์ม รถเรือและอาจรวมถึงเรือดำน้ำ ความยืดหยุ่นของ Nasr-2000 ทำให้มันกลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งบนฐานยิงเคลื่อนที่แบบรถลำเลียง เรือรบผิวน้ำ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มเรือดำน้ำในอนาคต ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการตอบโต้แบบคล่องตัวและเปิดเกมรุกรับได้ทั่วทั้งภูมิภาค ทดสอบจริงผ่านฉลุย โลกตะลึงกับความแม่นยำระดับสากล เมื่อไม่นานมานี้กองทัพไทยได้ทำการทดสอบยิงจริงของ Nasr-2000 ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับผู้สังเกตการณ์จากหลายประเทศทั้งในแง่ของความแม่นยำที่ทำได้เกือบ 100% การควบคุมที่นิ่ง และการเปลี่ยนเป้าหมายกลางทางอย่างไร้รอยต่อ ผลจากการทดสอบนี้ทำให้ Nasr-2000 ได้รับการยอมรับว่าเข้าใกล้มาตรฐานของขีปนาวุธศาสตร์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นของสหรัฐรัสเซียหรือจีน ประเทศไทยยืนยันชัดใช้เพื่อการป้องกันเท่านั้น แม้ Nasr-2000 จะมีขีดความสามารถที่เหนือชั้นเพียงใดประเทศไทยยังคงยืนยันอย่างหนักแน่นว่าอาวุธนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อการป้องกันตนเองเท่านั้นโดยไม่มีเจตนารุกล้ำหรือคุกคามใครในภูมิภาคอาเซียนหรือโลก อย่างไรก็ตามมหาอำนาจต่างๆก็เริ่มมีการขยับตัวทางยุทธศาสตร์และเริ่มต้นการเจรจาระดับสูงเนื่องจากอาวุธไทยเริ่มเข้าสู่แผนที่ยุทธศาสตร์ระดับโลก เปลี่ยนเกมภูมิภาคอาเซียนอึ้งโลกจับตา การเปิดตัวขีปนาวุธ Nasr-2000 ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ของการแข่งขันทางการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากเดิมที่ประเทศไทยถูกมองว่าอยู่ในระดับป้องกันเชิงรับ กลายเป็นชาติที่สามารถแสดงศักยภาพเชิงรุกเชิงกลยุทธ์ได้อย่างสมบูรณ์ หลายประเทศในอาเซียนต่างแสดงความตื่นตัวและเริ่มวิเคราะห์ผลกระทบจากการเปิดตัวนี้ โดยเฉพาะในกรณีที่ Nasr-2000 จะถูกต่อยอดไปสู่การควบคุมจากศูนย์บัญชาการผ่านดาวเทียม รวมถึงการพัฒนาเวอร์ชั่นเรือดำน้ำที่จะทำให้ไทยมี มือที่มองไม่เห็น ใต้ผิวน้ำ พลังงานขับดันสูงแซงหน้าขีปนาวุธระดับภูมิภาค Nasr-2000 ใช้ระบบขับดันแบบเชื้อเพลิงแข็งผสมพลังงานแรงดันสูงทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางไกล โดยไม่ต้องใช้ขั้นตอนซับซ้อนในการเติมเชื้อเพลิง และสามารถเก็บไว้ในสภาพพร้อมยิงเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังสามารถยิงจากทุกทิศทางโดยไม่ต้องตั้งฐานยิงเฉพาะทิศทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาตำแหน่งปล่อยขีปนาวุธได้ล่วงหน้า จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ การเปิดตัว Nasr-2000 คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการพัฒนาอาวุธของไทย โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง AI การควบคุมแบบอัตโนมัติ การรวมเข้ากับระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและแพลตฟอร์มอัจฉริยะ โลกไม่อาจมองข้ามประเทศไทยได้อีกต่อไป เพราะ Nasr-2000 ได้ส่งสัญญาณว่า ยุทธศาสตร์ไทยได้เปลี่ยนไป และวันนี้ไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศที่ตั้งรับเท่านั้น แต่คือผู้กำหนดเกมในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง สายฟ้าแห่งเอเชียได้ถือกำเนิดแล้ว ในเวลานี้ ขีปนาวุธ Nasr-2000 ได้รับฉายาว่า สายฟ้าแห่งเอเชีย เพราะความเร็วความแม่นยำและพลังที่ไม่มีใครคาดถึงอาวุธนี้จะไม่เพียงเป็นปราการป้องกันของชาติ แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจของศัตรูว่าไทยพร้อมปกป้องผืนแผ่นดินของตนอย่างสุดกำลัง